สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับทิดอ่องอีกตามเคยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กะ ขันบ่เฮ็ดลงนะครับ เดี๋ยวมันก็สิห่างเหินเกินไปนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวทิดขอแจ้งนะครับ ขอแจ้งชีวพันธุ์จักน้อยนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนให้การสนับสนุนนะครับ ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับ ผมชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลโปรตีนนะครับ โปรตีน เข้มข้นนะครับ สกัดจากพืชนะครับ แล้วก็ บวกนะครับบวกแคลเซียมพลัสนะครับแคลเซียมพลัส บวก วิตามินรวมนะครับ จบในหนึ่งแคปซูลนะครับผม หนึ่งสองศูนย์นะครับพาราหนึ่งสองศูนย์ไม่รวมส่งนะครับผม แล้วก็ลูกกลอนพยัคฆ์เมืองชลครับสุดยอดครับสมุนไพรสามสิบชนิดนะครับบวก เนื้อปลานะครับบวกเนื้อเนื้อปลาไหลนะครับแล้วก็เนื้อปลาช่อนนะครับแถมเพิ่มนะครับเพิ่ม ในส่วนที่แคลเซียมให้สูงขึ้นด้วยปลาเล็กป่นนะครับผมปลาเล็กป่น ครับ ให้เวลาให้กินก็นะครับให้กินก็ปั้นพอกลืนง่ายๆนะครับกลืนง่ายๆไม่ต้องไปปั้นใหญ่นะครับเป็นเนื้อละเอียดนะครับผมเป็นเนื้อละเอียด ดีมากครับไม่มี เศษไม่มีอะไรที่จะไประคาย คอนะครับนักกีฬาเราได้นะครับผมปั้นง่ายครับปั้นง่าย อันนี้ก็หนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าศูนย์ไม่รวมส่งนะครับแล้วก็ สองตัวนี้นะครับรวมกันเป็นหนึ่งชุดถ้าพี่น้องท่านใดสั่งแบบนี้นะครับ อาทิตย์ฟรีค่าจัดส่งให้ครับค่าจัดส่งฟรีให้เลยนะครับผมหรือว่าจะสั่งแบบนี้สองแบบนี้สองนะครับขอให้สองขึ้นครับขอให้สองขึ้นทิศฟรีค่าจัดส่งให้เลยมีบริการเก็บปลายทาง ให้เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ ในส่วนเก็บปลายทางทิศก็บวกเพิ่มนะครับยี่สิบนะครับบวกเพิ่มยี่สิบ ก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีการสั่งเพิ่มไอไอสั่งเพิ่มนี่แหละ นะครับมีกำลังใจมากๆเลยครับพี่น้อง อ่ามีกำลังใจมากๆเลยเพราะว่า อ่า ในส่วนของพี่น้องที่ลองตัวนี้นะครับ ไอโปรตีนเข้มข้นสกัดจากพืชเนี่ยในหลักการผลิตเนี่ยครับทิศนะครับกับทีมลูกๆครับอิงนะครับหรือว่าเน้นนะครับเน้นนะครับใช้หลักโภชนาการในการทำตัวนี้ขึ้นมาครับใช้หลักโภชนาการกับสัตว์นะครับ ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับคือ เราเน้นเพิ่มกล้ามเนื้อครับเน้นเพิ่มกล้ามเนื้อไม่เพิ่มไขมันครับกล้ามเนื้ออกแข็งแกร่งนะครับนักกีฬาเนี่ย เวลาเขาทำการแข่งขันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ จะรับแรงกระทบหนักๆได้นะครับหรือว่ายืนระยะได้นานๆเนี่ย กล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อต้องแกร่งครับกล้ามเนื้อต้องดีนะครับทีนี้ในการเพิ่มกล้ามเนื้อ มันจะช้าหน่อย แต่สิ่งที่ขึ้นมานะครับสิ่งที่ขึ้นมานั่นคือกล้ามเนื้อให้พี่น้องรู้ไว้เลยครับว่า คือกล้ามเนื้อล้วนๆครับ ครับไขมันนิดหน่อยครับไขมัน เปอร์เซ็นต์นิดเดียวครับทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันต้องมีไขมัน อยู่แล้วครับแต่ว่ามันต้องมีอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สมควรจะเป็นนะครับ คือข้อดีนะครับของตัวนี้นะครับ ชุดเลี้ยงของพยัคฆ์เมืองชลเนี่ยคือมีพี่น้องเขาแจ้งมานะครับที่ สนับสนุนไปแล้วนะครับใช้แล้วนะครับ เขาบอกว่านะครับเขาเขาบอกเนาะเขาก็ว่าใช้ดีมากครับเห็นผลชัดเจนนะครับ ใช้ไปนะครับใช้ไปหนึ่งสัปดาห์นี่เห็นผลเลยครับ นักกีฬาเนี่ยจะ เนื้อกระชับนะครับเนื้อกระชับแน่นนะครับอกกระชับนะครับ นักกีฬาที่ขังไว้นะครับอยู่ในสุ่มนะครับนักกีฬาที่อยู่ในสุ่มนะครับ อกกล้ามกล้ามอกแข็งนะครับเหมือนเหมือนทำตัวมาแล้วครับเหมือนเหมือนนักกีฬาได้ ทำการทำเนื้อทำตัวแล้วนะครับ ทิศก็เลยเล่าให้เขาฟังนะครับในเรื่องที่ทิศเจอเหมือนกันนะครับที่ว่าเพื่อนนะครับมาขอ ปล้ำ นะครับแล้วเขาไม่กล้าปล้ำเขาบอกว่าทิศของทิศนั้นไม่ต่ำกว่าสองครั้งแล้วนะครับจริงๆนักกีฬาทิศยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะครับ ก็เลยนะครับ มีความมั่นใจนะครับกับตัวนี้ครับผมนี่ครับตัวนี้นักกีฬานะครับประโยชน์ของตัวนี้เยอะแยะมากมายครับผมเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ใช้ใช้บำรุงนะครับให้นักกีฬาหนุ่มๆเราเนี่ยห้าเดือนหกเดือนห้าเดือนขึ้นไปเนี่ยครับหรือว่าเราชำนักกีฬาไว้เนี่ยครับ อ่าเอาไว้ในล็อกนะครับเอาไว้ในล็อก แล้วปล่อยให้เขาบินคอนนะครับให้กินวันละหนึ่งแคปซูลพอนะครับถ้าชำนะครับชำหนึ่งแคปซูลพอนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เสริมด้วย ลูกกลอนของพยัคฆ์เมืองชลด้วยก็ได้ครับจะเป็นการดีมากครับเขาจะกระฉับกระเฉง <coughs> ขอโทษครับ เขาจะกระฉับกระเฉงครับ บินนะครับตีปีกเสียงดังนะครับ เขาจะบินขึ้นบินลงนะครับเนี่ยให้เขาชำชำรออายุนะครับให้ตัวนี้กินดีมากครับ วันละหนึ่งแคปซูลพอนะครับนักกีฬาที่ชำรอทำตัวนะครับรอทำตัว แล้วก็ ในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่สุดยอดครับเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับสุดยอดเลยครับ แม่พันธุ์นี่นะครับออกไข่มานะครับไข่ดกนะครับเปลือกหนานะครับเปลือกหนาที่ที่สังเกตดูนะครับเพราะว่า ในในในส่วนที่ ทิศใช้เองเนี่ย โอ้เพราะว่านักกีฬาทิศเยอะเนาะ สองสามชั้นนี่เต็มหมดแล้วครับพอใช้ได้ผลแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนตัวนี้เป็น อ่าหลักๆเลยเป็นของลูกชายนะครับเป็นคนทำขึ้นมานะครับ อ่าทิศก็ไปอุดหนุนเขาอีก ต่อหนึ่งนะครับทิศก็ไปอุดหนุนก็ก็ของอาจารย์ต้นนั่นแหละครับที่ว่าทิศลงเบอร์ไว้ให้นะครับลงเบอร์ไว้ให้ทุกครั้งที่จะลงเบอร์ของอาจารย์ต้นไว้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับติดต่อทิศไม่ได้นะครับในช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยเพราะทิศจะยุ่งอยู่กับนักนักกีฬานะครับนักกีฬาในซุ้ม ทิศจะไม่ทิศจะไม่มีเวลาได้รับโทรศัพท์หรือว่าได้คุยกับพี่น้องครับติดต่อไม่ได้โทรหาอาจารย์ต้นเลยครับโทรหาอาจารย์ต้นเลยครับสั่งกับอาจารย์ต้นเลยครับ ชุดเลี้ยงของพยัคฆ์เมืองชลนะครับแล้วสถานที่จัดส่ง ทำไมถึงบอกว่าขวดเดียวก็ส่งสองขวดก็ส่งนะครับสั่งสั่งมากสั่งน้อยส่งหมดนะครับก็เพราะอ่าสถานที่ คนนะครับรถส่งนะครับรถส่งอยู่ติดกับบ้านเลยนะครับอยู่ติดกับบ้านเลย ก็เป็นความโชคดีนะครับสะดวกสบายนะครับในการจัดส่งให้กับพี่น้องนะครับรวดเร็วนะครับ เต็มที่นะครับช้าสุดไม่เกินสามวันนะครับไวสุดวันที่สองก็ถึงแล้วนะครับผม อ่าตัวนี้ใช้บำรุงอ่าพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ดีมากนะครับพ่อพันธุ์ก็ให้กินวันละหนึ่งเม็ดแม่พันธุ์ก็ให้กินวันละหนึ่งเม็ดหรือว่า อ่านักกีฬาแซมแหลมถ่ายพวกนี้ครับเนี่ย นะครับทำให้ ขนปีกเงานะครับปีกปีกเงางามนะครับน้ำขน สวยงามนะครับทำให้น้ำขนดีนะครับแล้วก็ ช่วยให้ ปีกที่ออกมาใหม่ครับแข็งแกร่งนะครับใหญ่ปีกใหญ่แข็งแกร่งครับสมบูรณ์ดีนะครับ ประโยชน์เยอะสารพัดครับตัวนี้ครับ ก็ไม่ค่อยได้แจ้งนะครับในคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับแจ้งเลยนะครับ ก็ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามทิศนะครับทาง สปป.ลาวนะครับแล้วก็ตามประเทศต่างๆที่พี่น้อง เราไปทำงานนะครับแล้วที่ ในส่วนที่อยู่เกาหลีก็ทักทายมาเป็นระยะนะครับแล้วก็ที่เกาหลีนี่มีอยู่ สี่ห้า ท่านนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตาม หลายๆประเทศครับป่าปลายนะครับที่ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับในส่วนที่ สอบถามนะครับการรักษา หรือว่าการดูแลการออกกำลังนะครับในส่วนที่ทิศมีความรู้ที่สามารถคุยกับพี่น้องได้นะครับหรือว่า แนะนำได้ที่ก็จะบอกนะครับบอกตามที่ตัวเองรู้นะครับในส่วนไหนที่ไม่รู้ก็จะปัดไปเลยครับว่าว่าไม่รู้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ก็ประมาณนั้นครับผม ด้วยประสบการณ์ในการดูแลนักกีฬานะครับอยู่กับนักกีฬานะครับไก่ไก่กีฬาเนี่ย มาตั้งแต่ประถมนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับ เข้าเรื่องนะครับผมก็ มาคุยกันเรื่อง แข้งหน้า นะครับแข้งหน้ามีความสำคัญแค่ไหนนะครับกับนักกีฬาตัวเก่งนะครับนักกีฬาต่างชาติตัวเก่งนะครับมีความสำคัญแค่ไหน นะครับในความคิดของทิศเนาะ คือมีความจำเป็นมากๆนะครับมีความจำเป็นมากครับ สำหรับแข้งหน้า นักกีฬาต่างชาติไม่ว่าจะสไตล์ไหนครับม้าล่อ วิ่งชิ่งนะครับหรือว่า หน้างอนเดินทำนะครับเหลี่ยมลีลาอะไรต่างๆนะครับ ต้องมีแข้งหน้าที่มีความแม่นยำนะครับ มีความหนักหน่วงแม่นยำนะครับ เราเราเพาะออกมาเนี่ย เราก็ต้องคัดนะครับ คัด ตัวที่มี เหลี่ยมลีลานะครับมีเหลี่ยมลีลาเหมือนที่เรา คาดหวังพี่น้องชอบสไตล์ไหนนะครับชอบสไตล์ไหนก็ช่างนะครับ ล่าสุดนะครับล่าสุด นักกีฬาในซุ้มนะครับนักกีฬาในซุ้ม ทำตัว นะครับ ทำตัวมาได้สิบแปดวันนะครับสิบแปดวัน พอถึง อรอบ นวม นะครับพอถึงรอบนวม รอบนวม รอบที่หกนะครับรอบนวมรอบที่หก นักกีฬาตัวนี้ครับเป็นนักกีฬาที่แบบ วางแข้งแพ้ละเอียดมากครับ ถูกใจมากครับทีมงานครับเตรียมที่จะเอาออกไป ไล่ไก่หนุ่มแล้วนะครับเอาจะออกไปไล่ไล่แข็งไก่หนุ่มแล้วนะครับ ทำการทำเนื้อทำตัวมาได้จนจะจบคอร์สอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้ ล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มี นักกีฬาหนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสไตล์ที่ทิศชอบมากนะครับ แล้วก็ทิศก็คุยกับทีมลูกๆนะครับคือคือทีมงานของลูกๆก็จะมีแบบต่างความคิดเหมือนกับที่ ทิศคุยกับ พี่น้องนี่แหละครับต่างคนต่างความคิดต่างคนต่าง มองมีสไตล์ในการชอบของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ในส่วนตัวทิศเนี่ย ทิศชอบนักกีฬาต่างชาติที่มีเหลี่ยมลีลานะครับพอเอาตัวรอดได้นะครับมีแข้งหน้านะครับ ที่สำคัญนะครับ ในการคัดนะครับหลักของการคัดนักกีฬาของทิศนะครับสไตล์ที่ทิศชอบนะครับมีความแม่น แล้วก็เบอร์แข้งดีนะครับแม่นเบอร์แข้งดีนะครับไม่ช้า หรือไม่ไวจนเกินไปแต่ถ้าไวนะครับ ปากถึงตีนถึงอะไรประมาณนี้ก็สุดยอดเลยครับแต่ก็ กลางๆทิศก็เอาครับถ้าเกิดว่าแม่นนะครับเน้นแม่นแม่นนะครับแม่นใช้ตอ แม่นจัดนะครับแม่นแล้วก็ ย้ำ จุดเดียวนะครับทิศเป็นคนที่ชอบนักกีฬา ไม่หลายจุดนะครับชอบยกจุดเดียวครับยกจุดเดียว นะ ถ้ายกหลายจุดนี่ ถ้าเป็นจุดสำคัญอย่างเช่นซอกนะครับโยนซอกนะครับ โยนเข้าซอกสามเหลี่ยม คอนะครับหรือว่า ตาวงแดงอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับได้จุดสำคัญแบบนี้ได้ถ้าเบอร์แข้งดีครับที่ก็คัดไว้เหมือนกันนะครับขอให้ สไตล์ที่เราชอบนั้นนะครับ ยังไงล่ะเป็นเป็นนักกีฬาที่แข้งลึกครับนักกีฬาแข้งลึก คือยกแต่ละที ฝ่ายตรงข้ามนะครับต้องหยุด ต้องชะงัก ต้องมีอาการลังเลนะครับมีอาการลังเลหยุดชะงัก ก็เหมือนเกินที่เขาพูดว่า ยกให้กลัวนะครับยกให้กลัว ยกให้สะดุ้งนะครับยกให้หักให้ ให้ชักนะครับประมาณนี้นะครับ คือไม่ใช่ว่า อันเป็นร้อยนะครับ แบบปากมีไว้กินข้าวนะครับอันนึงเป็นร้อย อ่าพี่น้องลองคิดดูนะครับ นักกีฬาที่อ่า ที่มี ที่มีเบอร์เบอร์เบอร์แข้งดีๆเนี่ยแล้วแข้งลึกๆเนี่ย เขายกไม่กี่ทีหรอกครับ ส่วนมากที่ทิศเคยเห็นนะ ก็ให้พี่น้องลองคิดไต่ตองดูครับว่าความคิดของทิศนั้นถูกไหม อันเป็นร้อยปากมีไว้กินข้าวนะครับ ถ้าเราลองคิดให้ละเอียดนะครับ ยกเป็นร้อยเขายังทนได้ นะครับ ส่วนมากจะเป็น แข้งหน้าจะจัด แข้งหน้าจะจัด ยกเป็นร้อยเนาะแต่เขาก็ยังทนได้ครับ แบบนั้นทิศไม่ชอบโดยส่วนตัวทิศไม่ชอบนะครับสไตล์ แข้งหน้าจัดๆนะครับยกเป็นร้อยอันนึงเป็นเป็นร้อยครับ ไม่ชอบครับโดยส่วนตัวทิศไม่ชอบ ทิศชอบครบเครื่องครับครบเครื่อง หน้าหงอนได้หน้าคางได้นะครับ ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ ตั้งแต่กลางไปหาไวนะครับปากถึงตีนถึงนะครับแม่นนะครับ แม่นลึกนะครับจะคัดนักกีฬาแบบนี้นะครับ คัดคัดทุกข้อ ที่ทำ นะครับถ้า เป็น เกรดคัดผ่านนะครับ คัดทุกคัดทุกข้อครับไม่มีในสไตล์สไตล์ทิศนี่ไม่มีนะครับไม่มีอวดอ้างนะครับทิศใช้คำว่าอวดอ้างเลยนะครับ มันไม่มีหรอกครับ นักกีฬาหนึ่งข้อใช้ได้หมด นะครับไม่มีถ้าไม่เห็นนะครับถ้าไม่เห็นจะไม่บอกเหล่ากอเลยครับจริงๆถ้าไม่ถามจะไม่บอกเหล่ากอเลยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่า วัดดวง วัดดวงก็คือวัดดวงครับ ไปบอกเหล่ากอให้เสียทำไมนะครับถ้าอยากรู้ก็เออมันเก่งแล้วถามแบบนั้นได้ครับเราวัดดวงเราอย่าไปหวังอะไรมากครับถ้าวัดดวงเนี่ย นักกีฬา อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่ๆที่เข้ามาในวงการไก่กีฬานะครับ ให้พี่น้องพี่น้องต้องต้องแยกแยะนะครับต้องแยกแยะแล้วก็ต้องต้องรู้ว่าว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้มันมันมันประมาณไหนนะครับ กับต้นทุนที่ลงไปนะครับ นักนักกีฬานะครับนักกีฬาเกรดหนึ่งใบเทา หนึ่งใบเทาอ่า หรือว่าสองใบเทาสามใบเทานะครับประมาณเนี้ย เป็นนักกีฬา อ่าเกรดเนี่ยถ้าได้แข่งขัน หนึ่งกำปั้นเนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไม่ต้องไปหวัง M หวัง K เหมือนเขานะครับ หนึ่ง เค สอง เค หนึ่ง เอ็ม นะครับ มาตรฐานเขาไม่ถึงนั่นครับ จะขยับเบสอีกอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬาถ้าเรา ใช้ต้นทุนตั้งแต่ สี่ใบเทาห้าใบเทานะครับ ก็อยู่ในเกรด เกรดใบเทานะครับ เกรดใบเทา สี่ใบเทาห้าใบเทานำเข้าไปนะครับ หรือว่าหกใบเทาประมาณนี้ครับ เขาได้ ทำการแข่งขันนะครับ หนึ่งกำปั้นขึ้นไปนะครับ หลักหลักกำปั้นไปจนถึง เคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอใจแล้วครับ ก็คือให้เรารู้ว่า เขาชนได้ประมาณเนี้ยเขาจะเก่งนะครับ แต่ถ้านักกีฬาเกรดเนี่ยปีนขึ้นไป เอ็มเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีทางครับ ไม่มีทางที่ฝีมือจะไปต่อกรกับกลุ่มเหล่านั้นได้ครับ กลุ่มกลุ่มเหล่านั้น เขานำเข้านะครับ เกรดต้นทุนเขานะครับ ตั้งแต่หลัก อ่า หลัก หนึ่งกำปั้น สองกำปั้นนะประมาณนี้เขามีความหวังที่จะได้ชน M นะครับ เขามีความหวังที่จะชน M นะครับ หรือว่า สี่กำปั้นห้ากำปั้นนะครับเนี่ยเริ่มตั้งแต่สองกำปั้นไปเนี่ย หรือว่ากำปั้นครึ่งประมาณนี้ครับ เขามีโอกาสได้ชน K ชน M แน่นอนครับ ถ้าเขาเก่งนะครับ เพราะเป็นเกรดเขาเรียกเกรด วี ไอ พี นะครับ เกรด วี ไอ พี ครับ ต้องต้องให้แยกแยะนะครับ ต้องให้แยกแยะ ถ้าเราหวังมากนะครับ เราก็บางทีไปปีนนะครับ ไปปีนเกลียวนะครับ ไปปีนเกลียว ต้นทุนแค่นี้นะครับ เอาไปสู้กับต้นทุนที่เขา คนละเกรดกับเรานะครับ ของเราก็จะเป็นกลายเป็นไม่เก่งไปเลยนะครับ ก็มาตามมามาต่อครับ ในประเด็นที่ว่า นักกีฬาของทิศตัวนี้ครับ ที่เข้าคอร์สเนี่ย จะจบคอร์สอยู่แล้วครับ มันเป็นนวมที่หก นวมที่หกเนี่ย ทีนี้ครูป่วยนะครับ ครูป่วย ทิศก็เลย เอานักกีฬาหนุ่มตัวเนี้ย ไอไอตัวที่ทำตัวทำเนื้อทำตัวอยู่เนี่ยครับ จะนวมนวมจะนวมจะนวมนวมที่หกเนี่ย เป็นนักกีฬาที่แข้งดีใจดีนะครับ เดินทำปากไวกันมากครับ ปากไวปากถึงตีนถึงครับ ประมาณนี้ครับ ไวมากครับ เป็นที่เป็นที่พอใจของทีมงานนะครับ ครับ แต่ไม่มีแข้งหน้า นะครับ แต่ไม่มีแข้งหน้านะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องฟังไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่มีแข้งหน้าครับ ทีนี้ อ่า ทิศก็เลยเอานักกีฬาอีกตัวหนึ่งซึ่งหายป่วยมานะครับเจอรอบนั้นเจอฝนหายป่วย ไอ้เจ้าดูครับเจ้าดูตัวเนี้ยครับเป็นนักกีฬาที่ทิศชอบมากครับมี ทีมงานเอามาฝากเลี้ยงนะครับแล้วทิศชอบนะครับเขาถามว่าชอบไหมชอบเขาบอกว่าชอบก็เลี้ยงนะครับทิศก็เลี้ยงนะครับทิศก็เลี้ยงครับ ทีนี้มาสะดุดป่วยนะครับก็มีโอกาสได้เอาออกมาขยับเนื้อขยับตัวนะครับ นักกีฬาตัวนี้นะครับเจ้า เจ้าดูตัวนี้ครับเป็นนักกีฬาอ่าเหลี่ยมลีลาโปรยแข้งหน้านะครับมีแข้งหน้าคือลีลาพริ้วมากครับเบอร์แข้งไม่ธรรมดานะครับความแม่นก็ ในการทำตัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับฝีมือก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับมาสะดุดป่วยก็เลยได้หยุดก่อนนะครับทีนี้พอเขาหายทิศก็เลยจะมีคอดังหน่อยๆนะครับดังนิดนิดหน่อยๆใกล้จะหายแล้วครับทิศก็เลยว่าเอามาไล่ไข้ดีกว่าครับ น้ำหนักเวทเดียวกันกับเจ้าเจ้าตัวที่ทำตัวอยู่นะครับ ก็เลยน้ำหนักสอง สองจุดแปดนะครับ สองจุดแปด ก็เลยถือโอกาสเอาไอ้เจ้าดูเนี่ย มาวัดนะครับ มาวัดกับเจ้า เจ้าตัวที่ทำตัวอยู่จะจะนวมนวมนวมที่หกนะครับอ่าเจ้าเทาเนี่ยทำตัวที่ตัวที่ทำตัวเนี่ยเป็นเจ้าเทาครับชื่อเทาเทาแลมโบนะครับเทาแลมโบเนี่ย ยกอ่ายกแรกนะครับยกแรกเจ้าเทาแลมโบออกกำลังไปกับเชิงแล้วนะครับ หนึ่งอันนะครับหนึ่งอันทีนี้ครูไม่ไหวนะครับครูไม่ไหว ไม่มีครูนะครับก็เลยเอาเจ้าดูเนี่ยครับเอาเจ้าดูเนี่ยมาแทนนะครับเพื่อให้ได้สองอันพี่น้องนึกออกนะครับ เพื่อให้ได้สองอันนะครับ ก็ทิศก็เปิดปากเลยนะครับเปิดปากแล้วก็พันปากบนทั้งคู่นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเทาแลมโบเนี่ยจะทำการออกกำลังอันที่สองเจ้าดูเนี่ยฝีมือไม่ใช่ฝีมือครับความแข็งแกร่งด้อยกว่านะครับแล้วก็เพิ่งหายป่วยอ่าทิศก็เลยว่ามันสูสีกันคู่นี้นะครับก็เลยวัดกัน แต่พี่น้องคิดเชื่อไหมครับว่าผลออกมากับตลปัดครับ เจ้าเทานะครับเจ้าเทาเนี่ยพอเจอเหลี่ยมลีลาที่มีแข้งหน้าด้วยครับแทบไปไม่เป็นครับแทบไปไม่เป็น ทิศก็ยังทีมงานก็ยังกังขากันอยู่นะครับก็ยังต่างคนต่างพูดนะครับบอกว่ามันเดินมาแล้วอันนึงนะครับมันเดินมาแล้วอันมันก็มีเหนื่อยมันก็หยุดนะครับทิศก็บอกว่าไอ้ไอ้ดูเนี่ยเจ้าดูเนี่ยก็เพิ่งหายป่วยยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็ถือว่าสูสีกันนะครับ เวลาเจ้าดูโดนแข้งเจ้าเทาก็สะดุ้งครับสะดุ้ง แต่เวลา เจ้าเทานะครับโดนแข้งหน้านะครับ แข้งหน้าแม่นครับใส่แต่กระเดือกอย่างเดียวครับแม่นครับเจ้าเทาก็ยืนชะงักครับแล้วมีอาการให้เห็นนะครับ ก็ ดูอาการแล้วนะครับ มัน ก็ได้แค่อันเดียวตามที่ตามที่เราออกกำลัง ตั้งเป้าว่าออกกำลังครับ มันก็ไม่สามารถการันตีอะไรได้ครับมันก็ยังวัดไม่ได้ครับมันก็ยังวัดไม่ได้แต่ทีมงาน ส่วนใหญ่นะครับมองว่า เจ้าเทาเนี่ยแพ้นะครับต้านแข้งหน้าไม่อยู่นะครับต้านแข้งหน้าเจ้าดูไม่อยู่ ทีนี้ก็เลยมี ก็เลยมองว่า ตามความคิดแล้วนะครับ เนี่ยนักกีฬาเนี่ย สไตล์ที่ทิศชอบเนี่ยขอให้ได้เท่าเจ้าดูเนี่ย นะครับทิศพอใจแล้วครับ เหลี่ยมลีลานะครับ วิ่งชิ่งเอาตัวรอดได้ครับแล้วเข้าทำไวครับเข้าทำไวมีแข้งหน้านะครับมีแข้งหน้า สวยงามครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า รอบหน้าน่าจะเป็นวันวันเสาร์หรืออาทิตย์หน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยว จะถึงรอบวัดครับ ทีมงานจะเอาเจ้าเทาแลมโบ อ่าเลี้ยงให้สดนะครับที่จะเป็นคนเลี้ยงเองครับเลี้ยงทั้งคู่นะครับให้สดให้สดสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ แล้วต้องวัดฝีมือกันใหม่นะครับวัดกันใหม่ว่า เจ้าเทาแลมโบ นะครับซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่าเจ้าดูเนี่ย จะต้านนะครับ จะต้านเจ้าดูได้ไหมนะครับเจ้าเทาแลมโบจะต้านเจ้าดูได้ไหมนะครับจะหลบ จะเอาตัวรอดจากแข้งหน้าเจ้าดูได้ไหมนะครับหรือว่า เจ้าดูจะทานจะทน เบอร์แข้งของเจ้าเทาได้ไหมนะครับเดี๋ยว อาทิตย์ที่จะถึงนี่ครับเสาร์ไม่แน่ครับอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เดี๋ยวทิศจะต้องวัดครับทีมงานจะวัดกันอีกรอบว่า มันเป็นยังไง นะครับตัวไหนจะได้ออกไป ไล่แข็งนะครับตัวไหนออกจะได้ออกไปไล่แข็งก่อนนะครับ ก็ลองครับก็ลองดูเดี๋ยวที่จะลงคลิปนะครับทำคลิปเก็บคลิปไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ อ่าใน ใน ช่องสั้นหรือว่าในกลุ่มไลน์ก็ได้ครับในกลุ่มไลน์ นะครับพี่น้องที่เข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วก็ รอดูในกลุ่มไลน์ได้ครับผมรอดูในกลุ่มไลน์ได้ ครับที่จะเอาลงไว้ครับว่า แบบไหนนะครับแบบไหนที่ ที่ออกไปทำการแข่งขันได้ก่อนนะครับตัวไหนที่แข็งแกร่งกว่านะครับวัดกันนะครับระหว่าง อ่าเบอร์แข้งไอตัวเจ้าเทาแลมโบเนี่ยครับ อ่า เพลงเขาครับเพลง เขายกนะครับยกสามจุดครับยกตานะครับตาคอ ตาคอกระเดือกนะครับแล้วก็มียัดยัดซอกปะปลายครับ แต่ละแข้งเขาเวลาเขายกโดนจุดเนี่ยนะครับสะดุ้งครับสะดุ้ง สะดุ้งคู่แข่งขันสะดุ้งครับ อย่างครูเนี่ยต้องอ่าน้ำหนักก็ต้อง อ่า สามจุดศูนย์ หรือว่า สองจุดแปด สองจุดเก้า ต้องให้เยอะกว่าเขาครับถึงจะทานได้นะครับ โอเคครับพี่น้องคิดเห็นอย่างไรนะครับพี่น้องคิดเห็นอย่างไร นะครับ แข้งหน้านะครับแข้งหน้าก็ยังสำคัญนะครับแข้งหน้าสำคัญ ทุกเหลี่ยมนะครับในความรู้สึกของทิศนะ ในการทำ นักกีฬา นะครับในในการทำนักกีฬาไก่ชนเนี่ย ไก่กีฬานะครับไก่กีฬาที่เก่งๆนะครับแล้วก็ ความคลาสสิกความสวยงามนะครับ บวกด้วยเบอร์แข้งแล้วก็ความแม่นนะครับ ทิศชอบนะครับทิศชอบ นักกีฬา วิ่งนะครับเหลี่ยมลีลาแล้วก็มีแข้งหน้านะครับพี่น้อง อ่าที่จะเติมแข้งหน้าก็อย่าหลงนะครับอย่าหลงอย่าหลงประเด็นมากนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคลิปที่ทิศเคยบอกพวกน้องๆครับเวลาจะเติม นะครับทักมาหาหาพี่ทิศ มีนักกีฬาที่แบบ แข้งหน้า แบบ มีปากไว้กินข้าวนะครับยกแข้งหน้าแข้งหน้าจ๋าแข้งหน้าอย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้เบอร์แข้งเราเบาลงนะครับเบาลงแน่นอนครับเบอร์แข้งเบอร์แข้งกับแข้งหน้าเนี่ยมันจะแลกกันนะครับมันจะชดเชยกัน นักกีฬาที่มีแข้งหน้าจะจัดนะครับเบอร์แข้งจะถอยเบอร์แข้งจะไม่ ไม่หนักนะครับไม่หนักหน่วง นะครับเวลาเราเติมเนี่ย ทิศพิทิศแนะนำนะครับให้ ให้หานะไม่ว่าจะเป็นการเติมตัวเมียนะแม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ก็แล้วแต่ครับ ให้มันครบเครื่องไว้ครับ แข้งหน้าให้มีปะปลายนะครับเข้าใกล้โยนเบรกแบบเนี้ย หาแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ แล้วมันจะดูสวยงามแล้วก็ ด้วยความรู้สึกของของพิทิศเนาะมันมันสวยงามมันมีเสน่ห์นะครับมันมีเสน่ห์ ในการเติมแข้งหน้าก็อย่าไปเอา นักกีฬาที่แบบแข้งหน้าเยอะๆนะครับคาดหวังว่า โยนแข้งหน้านะครับสกัดการบุกนะครับยืนได้ไม่เกินสองอันครับไม่เกินสองอัน แผ่วแน่นอนครับแผ่วแน่นอน โอเคครับผม คลิปนี้นะครับประเด็นก็คือนะครับ เน้นนะครับพูดคุยเรื่องแข้งหน้ามีความสำคัญแค่ไหน สำหรับพิทิศคิดว่ามีความสำคัญมากครับมีความสำคัญมากขาดไม่ได้ครับนักกีฬาต้องมีแข้งหน้าครับขาดไม่ได้นะครับ แต่ ก็ลองดูครับถ้าเกิดมีพี่น้องที่มีความคิดนะครับตรงกันข้ามก็ลองลุ้นเจ้าเทาดูครับว่าจะต้านเจ้าดูได้ไหมนะครับสำหรับวันหยุดที่จะถึงในการ นวมนะครับในการนวม นวมที่เจ็ดนะครับของเจ้าเทานะครับจะให้วัดกับเจ้าดูนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างแข้งหน้ากับเบอร์แข้งนะครับผม โอเคครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ทิศด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารในการแบ่งนักกีฬาหรือว่า คลิปที่อาจจะพอมีสาระนะครับ ก็กด subscribe นะครับ เพื่อรับ การอัปเดตนะครับ อัปเดตเวลาทิศลงคลิปมันจะได้ไม่พลาดนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับผม เร็วๆนี้นะครับ จะมีนักกีฬาเริ่มจะเริ่มมีนักกีฬาได้แบ่งปันแล้วนะครับ ลูกชาย ได้ทำการสั่งนะครับ สั่ง เดินดำเนินการเรื่องกิ๊บปีกนะครับกิ๊บปีกกับใบประวัตินะครับ นะครับใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วเสร็จเมื่อไหร่ มีนักกีฬาให้แบ่งให้พี่น้องเมื่อไหร่นะครับ ก็ทิศก็จะแจ้งอีกทีนะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ